แต่สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามย้ำเตือน FC ทุกท่านให้ฟัง อย่าทิ้งเรื่องปมอะไรรู้ไหม อย่าทิ้งเรื่องปมเรื่องไสยศาสตร์เด็ดขาด เพราะอะไรเพราะวันหนึ่งเดี๋ยวเขาจะออกมาเฉลยเอง จากปากของมันน่ะจากปากของมันเองว่ามันจะออกมาเฉลย ทุกๆวันนี้นะ ทุกๆวันนี้พ่อพระเอก เคยพูดจริงทำจริงอะไรบ้างไหม นี่แหละผมจะบอกให้ว่าอะไร คือถ้า พูดอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งพูดจนเอาไปเอามานี่นะฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดพูดตั้งแต่ไทม์ไลน์นี่ก็ไม่เคยเป๊ะเลย เอาจริงๆไทม์ไลน์อะเป๊ะหรือเปล่า แต่ละคลิปแต่ละคลิปที่หลายๆคนที่คุณเคยไปให้สัมภาษณ์ด้วยนี่มันเป๊ะหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นคน ใจซื่อมือสะอาด ถ้าคุณพูดตรงๆไปเลยอันนี้กูพูดอันนี้ไม่พูดอันนี้ใช่ไม่ใช่จบ มันไม่มีเรื่องราวสาวเขาเรียกว่าอะไรนะ คือมันไม่มีเรื่องราวมาเยอะยาวขนาดนี้นะ ถ้าคุณเป็นคนพูดตรงไม่ใช่เป็นคนโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลนะ อย่าพูดกับพิธีกรคนหนึ่งอยู่ที่มากกอกนะบอกว่าอะไรคนเรานะ คนเรามันไม่จำเป็นหรอกจะพูดความจริงกันทุกวันอ่ะเอ้าเหรอ ความจริงมันก็ จะพูดกี่ครั้งกี่รอบมันก็พูดคำเดิมอยู่ไม่ใช่หรือ นี่พอพระเอกก็เป็นอย่างนั้น ผมอยากจะให้ทุกท่านเห็นว่านี่แหละ เมื่อออกหน้ากล้องเป็นอีกแบบนึง แล้วอยู่หลังฉากก็เป็นอีกแบบนึง นี่แหละเขาเรียกว่าคนเนี่ยกี่ซิมเนี่ยมัน8ซิม